สวัสดีค่ะหมอเจมส์นะคะทันตแพทย์หญิงสุนิสารัตนวรพันธ์ค่ะหมอเป็นหมอเฉพาะทางทางด้านทันตกรรมประดิษฐ์ที่ดูแลเกี่ยวกับงานรากฟันเทียมของ Bangkok Smile ค่ะอย่าลืมติดตามสาระดีๆเกี่ยวกับฟันที่รายการ Doctor Talk Bangkok Smile นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในการ Doctor Talk นะคะรายการที่จะตอบทุกปัญหาฟันของคนไข้ค่ะในวันนี้เราจะนำคำถามจากทางบ้านที่หลายๆคนสงสัยเกี่ยวกับรากฟันเทียมมาตอบค่ะ รากฟันเทียมก็คือสกรูไทเทเนียมที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อใช้ในการฝังไปในกระดูกขากรรไกรนะคะเพื่อทดแทนรากฟันที่ถูกถอนไปค่ะ มันจะมี2เรื่องนะคะเรื่องแรกก็คือเมื่อสูญเสียฟันธรรมชาติไปสิ่งแรกที่เกิดขึ้นก็คือความสามารถในการเคี้ยวอาหารลดลงไม่ว่าคนไข้จะใส่ฟันปลอมถอดได้หรือว่าไม่ได้ใส่ก็ตามจริงๆคนไข้บางคนก็จะบอกว่าไม่มีปัญหานะสามารถเคี้ยวอีกข้างหนึ่งได้หรือว่าเคี้ยวซี่นี้ได้แต่จริงๆแล้วนั่นคือปัญหาแล้วค่ะทีนี้ปัญหาที่2ที่เกิดขึ้นก็คือในกรณีที่คนไข้เนี่ยถอนฟันหลังจากที่ถอนไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือขาดความมั่นใจในการพูดนะคะการยิ้มหรือการเข้าสังคมนี่ก็เป็น2ปัญหาหลักๆที่หมอเจอนะคะ ในกรณีที่หายไป1ซี่หรือ2ซี่นะคะเราก็จะใส่รากฟันเทียม1ตัวสำหรับครอบฟัน1ซี่หรือรากเทียม2ตัวสำหรับครอบฟัน2ซี่แต่ในกรณีที่หายไป 3-4 ซี่เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องปักหรือใส่รากฟันเทียม 3-4 ตัวนะคะเราสามารถใส่รากฟันเทียม2ตัวแล้วก็ทำเป็นสะพานฟัน3ซี่หรือ4ซี่บนรากฟันเทียม2ตัวนั้นได้หรือแม้แต่ฟันหายไปทั้งปากเลยนะคะเราก็สามารถที่จะใส่รากฟันเทียม4ตัวหรือ6ตัวเพื่อรับสะพานฟันติดแน่นหรือฟันปลอมติดแน่นบนรากฟันเทียมทั้งปากได้ค่ะ ก็คือฟันปลอมถอดได้มันมีการถอดใส่อยู่ตลอดเวลานะคะคนไข้ก็จะขาดความมั่นใจมันไม่เหมือนกับฟันเราจริงๆอะค่ะรากฟันเทียมเนี่ยมันคือการที่เราไปทดแทนรากฟันธรรมชาติถูกไหมคะไม่ว่าฟันเราจะหายไปซี่1ซี่2ซี่หลายซี่หรือแม้แต่ทั้งปากนะคะการใส่รากฟันเทียมเนี่ยมันเหมือนฟันชุดที่3ก็แล้วกันก็คือความรู้สึกของคนไข้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานหรือว่าความสวยงามก็ใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติมากที่สุดอะค่ะ ขั้นตอนการรักษานะคะก็เริ่มจากมาตรวจฟันก่อนค่ะก็คือหมอก็จะดูในช่องปากคนไข้ว่ามีฟันหายไปกี่ซี่มีช่องว่างกี่ตำแหน่งรวมทั้งดูลักษณะของสันเหงือกด้วยนะคะหลังจากนั้นหมอก็จะคุยคนไข้ค่ะจริงๆปัญหาของคนไข้ที่คนไข้อยากจะแก้คืออะไรคนไข้อยากได้อะไรหลังจากที่คุยเสร็จตรวจเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือการถ่ายภาพรังสีก็คือถ่ายภาพเอ็กซเรย์นั่นแหละค่ะการเอ็กซเรย์ก็จะมี2แบบนะคะก็คือ2มิติหรือว่า3มิติหลังจากที่ทุกอย่างดูแล้วว่าฝังรากฟันเทียมได้นะเราก็จะทำการทำแบบจำลองฟันเราอาจจะใช้ intraoral scanner ในการสแกนฟันเมื่อเราได้แบบจำลองฟันรวมทั้งภาพเอ็กซเรย์2มิติ3มิติแล้วเนี่ยเราสามารถไปวางแผนค่ะดีไซน์ว่าตำแหน่งรากเทียมอยู่ที่ไหนใส่ฟันลักษณะไหนที่จะเกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดให้กับคนไข้นะคะ คือก็จะมีคนไข้หลายคนนะที่กลัวว่าเจ็บไหมคะคุณหมอน่ากลัวแค่ไหนจริงๆการฝังรากฟันเทียมเนี่ยก็เหมือนกันคล้ายๆกับการถอนฟันก็แล้วกันก็คือมันมีการฉีดชาเฉพาะที่ใช่ไหมคะเมื่อคนไข้ชาแล้วเนี่ยเราก็จะฝังรากฟันเทียมเข้าไปก็มีคนไข้หลายๆคนที่มาบอกหมอว่า คุณหมอคะมันเจ็บน้อยกว่าถอนฟันเยอะเลย ส่วนเรื่องของระยะเวลาเนี่ยรากฟันเทียมก็มี2วิธี วิธีแรกนะคะก็คือเป็นการฝังรากฟันเทียมแบบปกติจากที่เราฝังรากฟันเทียมเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะรอเวลาเพื่อให้รากฟันเทียมเนี่ยยึดกับกระดูกดีซะก่อนอาจจะใช้เวลาประมาณสัก2เดือนถึง6เดือนแล้วแต่ตำแหน่งของขากรรไกรส่วนอีกแบบนึงหรืออีกวิธีนึงก็คือการฝังรากฟันเทียมและใส่ฟันทันทีค่ะภายใน24ชั่วโมง เราก็จะพิจารณาว่ากระดูกคนไข้เพียงพอการฝังรากฟันเทียมไหมคือถ้าไม่เพียงพอต้องมีการเสริมกระดูกที่ใช้เนี่ยก็จะมี2อย่างก็คือกระดูกของคนไข้เองนะคะหรือว่ากระดูกสังเคราะห์ ผู้สูงอายุที่แข็งแรงสามารถทำรากฟันเทียมได้แน่นอนค่ะในกรณีที่มีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจความดันสูงหรือว่าเบาหวานเนี่ยถ้าอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ประจำตัวได้ดีแล้วเนี่ยสามารถฝังรากฟันเทียมได้ค่ะแต่ในกรณีนะคะในคนไข้บางคนที่ทานยาบางอย่างเช่นยาละลายลิ่มเลือดหรือว่ายารักษาโรคกระดูกพรุนเนี่ยจะต้องมีการปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนนะคะเพราะว่าจะต้องหยุดยาเหล่านี้ซะก่อนนะคะ การดูแลรักษามันก็เหมือนเราดูแลรักษาฟันเรา ก็คือมีการแปรงฟันใช้ไหมขัดฟันใช้แปรงซอกฟันแล้วก็ไปพบทันตแพทย์สม่ำเสมอทุก6เดือนถึง1ปีเพื่อดูปริมาณกระดูกที่อยู่รอบๆรากฟันเทียมนะคะ ผ่านได้ค่ะเนื่องจากว่าตัวรากฟันเทียมเนี่ยทำมาจากไทเทเนียมคือไทเทเนียมเนี่ยถูกนำมาใช้เป็นอุปกรณ์ส่วนอื่นของร่างกายเรามาก่อนหน้าที่จะเป็นรากฟันเทียมแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งค่าของสแกนเนอร์หรือว่าเครื่องที่เราจะตรวจเช็คที่สนามบินก็จะถูกตั้งค่าเพื่อจะไม่ให้ detect ไทเทเนียมนะคะเพราะฉะนั้นคนไหนที่เดินทางบ่อยๆนะคะก็อาจจะมีเป็นใบรับรองแพทย์ที่มีชื่อเราและบอกว่าเรามีรากเทียมหรืออาจจะเป็นถ่ายรูปเอ็กซเรย์ที่มีชื่อเราไว้ในโทรศัพท์ก็ได้ค่ะว่านี่คือเรามีรากฟันเทียมอยู่ ส่วนเครื่อง MRI นะคะก็อาจจะมีผลกับความละเอียดของภาพในบริเวณนั้นแต่เนื่องจากว่าคุณหมอเอ็กซเรย์ก็จะมีความสามารถหรือมีความชำนาญในการที่จะอ่านผลได้ ถ้าเกิดคนไข้ดูแลรักษาเป็นอย่างดี การฝังตำแหน่งของรากเทียมมาถูกต้องนะคะ อยู่ได้เกิน 10 ปีแน่นอนค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่การดูแลความสะอาดของคนไข้ด้วยนะคะ แล้วก็มีการตรวจเช็คกับทันตแพทย์สม่ำเสมอค่ะ เรื่องของรากฟันเทียมจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ แต่ก็ยังมีหลาย ๆ ท่านยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับรากฟันเทียมอยู่ว่าคืออะไรและสามารถแก้ปัญหาให้เขาได้ยังไงนะคะ หมอก็หวังว่าเรื่องราวแล้วก็ข้อมูลที่หมอเอามาอธิบายวันนี้เนี่ยจะสามารถเป็นทางออกของคนไข้ที่มีปัญหาอยากจะทำรากฟันเทียมได้ค่ะ ถ้าใครมีคำถามอยากจะถามหรือว่าสงสัยอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากจะเข้ามาตรวจฟันกับหมอที่ Bangkok Smile Clinic ได้เลยค่ะ ยินดีมากๆค่ะ อย่าลืมติดตามสาระดีๆเกี่ยวกับฟันที่รายการ Doctor Talk Bangkok Smile นะคะ